สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของคุณครูแมวเหมียวนะคะ ทักทายยามเช้าเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบเท่าไหร่ล่ะนี่ ยี่สิบหกเนาะค่ะ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อุ้ยใกล้สิเปิดเทอมแล้วค่ะ วันจันทร์นี่ก็ไปทำงาน อุ้ยบ่อากาศมันเย็นนะคะ ตอนเช้านี่หมอกลง คุณครูแมวเหมียวก็เลยรู้สึกบ่ค่อยสบายนะคะบ่ค่อยสบาย แต่ว่านี่ล่ะอากาศมันเปลี่ยนแปลง คิดฮอดผู้บ่าวน้อยทางภูพานอยู่เดะ คือแต่ละสิหมอกจางๆแล้วควันเนาะค่ะ พัดอ่ามาทางหมู่บ้านก็คือสิเย็น เพราะว่าขนาดคุณครูอยู่อยู่ตีนเขาก็ยังหนาวนะคะ คนอยู่เทิงภูอย่างบ้านมะนะนะคะ ก็คือสิอากาศเย็นเนาะค่ะ หมอกลงนะคะก็ฝากดูแลสุขภาพเด้อคุณปู่คุณย่าคุณครูแม่เหมียวก็ยังคิดฮอดคือเก่านะคะ ช่วงนี้ภาระงานหลาย จั่งใดก็มีโอกาสก็สิแวะไปเยี่ยมไปยามนะคะเว้าเรื่องราวหมอลำดีๆนะคะ เรื่องราวดีๆนะคะ ก็ไปเห็นซะการเล่นน้ำเล่นท่าของน้องมะนาว อู้เนาะค่ะ คิดพ้อภาพเพิ่นมีความสุขนะคะ เด็กน้อยกับน้ำนี่ม่วนแท้เด้อ <laughs> ในขณะเดียวกันก็ไปเห็นน้องฮักแพงเนาะ ไปเบิ่งคลิปเก่าเพิ่นที่เพิ่นไปเล่นสไลเดอร์ เออ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งอารมณ์หนึ่งเดะ เราเป็นผู้ใหญ่คล้ายๆว่าเพิ่นเป็นเด็กน้อยเด็กเล็กเนาะ ความสุขความสนุกสนานของเพิ่นที่มีอ่าหยังเกาะต่อการเล่นนะคะ ช่วงเวลาของความสุขตรงนี้ของเพิ่นหายไป เนื่องจากว่ามาทำมาหากินนี่แหละเนาะ ออกจากบ้าน อันนี้อ่าหยังเกาะบ่ได้ร่ำได้เรียนมา มาใช้ชีวิตในการทำมาหากินเป็นความหวังของหมู่บ้าน ความหวังของครอบครัวนะคะ แล้วก็อีกอย่างน้องฟ้าใสบ่สำบาย นอนโรงพยาบาล อ่านะคะ <laughs> ก็ให้เซาให้หายเด้อหล่าเด้อ เห็นกันอยู่แวบๆอยู่บัดนี้ผัดเข้าโรงบาล สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญบ่ว่าจะเป็นสายอาชีพใดเนาะ คาดว่าคุณครูนี่อู้ยดูแลรักษาสุขภาพ แต่ว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงก็สิมีน้ำมูกช่วงเช้าสายๆมาก็สิไคแหน่ พ่อพ่อแม่แม่เราคือกันวัย สวก็อ่าอย่าลืมกินหยูกกินยาเดะ <laughs> กินหยูกกินยาเนาะ บางบางโรคความดันสูงนี่ก็ต้องกินเป็นประจำเนาะ กินทุกมื้อทุกวันอย่าได้ขาด คุณยายนี่ก็กินเป็นประจำมายี่สิบกว่าปีแล้วเพิ่นว่าเนาะ คิดเล็กคิดน้อยเนาะ หมาบ่กินข้าวก็คิดหลาย โอ๊ยเนาะ อย่าคิดนำหมอลอกหมอลำเถาะนะคะ มันมันก็ต้องเป็นไปตามวิถีชีวิตเดะ คุณครูแมวเหมียวนี่สมัยอ่าเป็นเด็กน้อยเนาะ อยู่กับหมู่กับพวก กว่าจะได้เพื่อนแท้ กว่าจะได้มิตรแท้นี่ก็ โอ้ ใช้เวลาเดะ เนื่องจากว่าย้ายโรงเรียนทุกปีทุกปีเนาะ ตอนระดับประถมนะคะ กว่าจะได้มิตรแท้ กว่าจะได้เพื่อนที่รู้ใจนี่ก็ต้องใช้เวลา เทื่อที่แรกก็เล่นนำกันอยู่นะคะ สักพักหนึ่งเพิ่นก็อาจจะบ่ถูกใจหรืออาจจะแบบมีอ่าหมู่ใหม่ที่เพิ่นถูกใจกว่าเพิ่นก็ไป เพราะฉะนั้นการที่จะไปเป็นมิตรแท้หรือจะเป็นไปคบกับผู้ใดเนี่ยก็คืออยู่ในห้วงเวลา ในห้วงความรู้สึก เพราะว่าบางทีเรามาใหม่ใหม่ปุ๊บนี่ เราจำเป็นก็ต้องมีหมู่มีพวก เมื่ออยู่ได้สักระยะหนึ่ง เราก็ต้องไปค้นพบว่าเออตัวตนเจ้าของ เราอยู่กับผู้ใดเราก็ต้องไปค้นพบตัวตัวเองคือกันนะคะเราก็ต้องยืนได้ด้วยลำแข้งของเราคือกัน เพราะฉะนั้นพ่อๆแม่ๆก็ปล่อยวางให้กำลังใจซึ่งกันและกันบ่ว่าจะเป็นศิลปินคนใดนะคะก็ช่วงแรกมาก็สิประสบปัญหาก็คือต้องการเพื่อน ต้องการที่จะมีคนมาคอยให้คำแนะนำเมื่ออยู่ได้สักระยะหนึ่งพอเห็นช่องทางของเจ้าของ เพิ่นก็ต้องออกไปเติบโตในในในอ่าก็ในรูปแบบของเพิ่นอันนี้คือเป็นวัฏจักรนะคะ คุณครูแมวเหมียวนี่เข้าใจดีเพราะว่าเคยเป็นนักเรียนที่ย้ายทุกๆหนึ่งปีนะคะ กว่าเราจะได้เพื่อนรักเพื่อนแท้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องศึกษาดูใจว่าคนที่เรากำลังอยู่นำบ่บ่แม่นว่าเขาเจ้าบ่ดีเดะแต่ว่าสไตล์บางอย่างมันบ่คือกันเราก็ต้องไปหาตัวตนของเจ้าของอ่าช่วงนี้ก็ได้ศึกษาถึงน้องเอก <laughs> ชนวรินทร์นะคะโอ้ยนะคะ อยู่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์มาหลายเดือนแล้วก็เพิ่งรู้จักเพิ่นนะคะ เนื่องจากเพิ่นเป็นหยังก็เป็นกลุ่มฮักกลุ่มแพงอยู่ในกลุ่มน้องฟ้าใสแหน่น้องอันอ่าฮักแพงแหน่นะคะ ก็ได้ได้รู้จักเพิ่นเพิ่นเข้ามาทักทายในช่องตอนไลฟ์สดก็เลยได้รู้จักเอ้าเข้าไปเบิ่งชีวิถีชีวิตของเพิ่นก็น่าสนใจอีกผู้หนึ่งเนาะมีเสียงการร้องเพลงเป็นเอกลักษณ์พ่อๆแม่ๆก็ลองเปิดใจเข้าไปเบิ่งไปแยงลูกชายอีกผู้หนึ่งเข้ามาเด้อค่ะ คุณครูแมวเหมียวนี่ติดตามเนาะเด็กน้อยศิลปินมาหลายคน คนใดดีคนใดที่น่าประทับใจมีมีเอกลักษณ์ของเจ้าของก็พอสนับสนุนไปตามลำดับตามลำดับเนาะค่ะ ผู้ใดใครแหน่เราก็ได้แค่อ่าหยังก็ชำเลืองเบิ่งเพิ่นได้บาดนี้ปล่อยเพิ่นไปแต่ว่าก็บ่ได้ความฮักความแพงนี่บ่เคยลดลงก็ยังมีคือเก่า เวลาไปทางหน้าเวทีหรืออยู่ทางใดก็ยังไปให้กำลังใจคือเก่าเพราะว่าความฮักความแพงมันบ่มีวันจืดจางนะคะ ถ้าเกิดเฮ็ดตัวน่ารักอยู่แบบนั้นนะคะก็ดีใจนำซุผู้ซุคนที่เพิ่นเติบโต ไปเห็นภาพน้องอุ๋งอิ๋งออกรายการเนาะอุ๊ยใส่ชุดสีแดงก็คือเป็นตาแพงว่าแม่นตุ๊กตา <laughs> อันนี้ก็เป็นผู้หนึ่งที่คุณครูฮักแพงเพิ่นคือเก่านะคะ เห็นเพิ่นเติบโตคุมื้อคุมื้อปล่อยซิงเกิลเพลงวันที่ยี่สิบแปดเนาะใกล้แล้วนี่นะคะก็วันจันทร์นี่เนาะวันที่ยี่สิบแปดวันจันทร์นี่ก็โอ้ยให้ดังให้ปังเด้อยามใดก็เข้าไปเบิ่งให้กำลังใจตลอดนะคะโดยโดยการชื่นชมชื่นชอบเพิ่นยิ่งเห็นเพิ่นเติบโต เป็นที่ฮักของพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี นี่โอ้ยนะคะก็ต้องดีใจนำเพิ่นนะคะ เห็นอ่าทางยักษ์น้อย <laughs> มีน้องโซเฟียกับทีมงานน้องๆเพิ่นเนาะโอ้ยยักษ์น้อยจ่อยแท้ <laughs> ยักษ์น้อย สงสัยกินอาหารบ่หลายบ่หรือจั่งใดกินอาหารบ่มีประโยชน์บ่หรือจั่งใดแต่ว่าก็จะจ่อยแบบนั้นล่ะมันจั่งได้หุ่นดีนะคะ <laughs> ใส่ชุดหยังก็จะงามเนาะก็เป็นตาฮักปะล่อยไปแหละอยู่เนาะค่ะแยงเบิ่งแต่ละคนก็ได้นะคะ เบิ่งทุกอย่างก็ต้องเบิ่งแบบมีรอยยิ้มเดะอันใดมันม่วน ดราม่าลงก็โอ้ยบ่มักเนาะเพราะว่าตื่นเช้ามาหรือเบิ่งหยังก็แล้วแต่ก็อยากมีรอยยิ้มครูมักเบิ่งคลิปเด้อหนึ่งไปมักเบิ่งไอ้คลิปหมานะไผเป็น เอฟ ซี ไอ้ทองดำทองแดงนะทองดำทองแดงคุณครูแมวก็เป็น เอฟ ซี เด้อเบิ่งแล้วก็อยากหัวอยากหัวมาสั่งผู้อันพ่อออดบ่หรือพ่อหยังเพิ่นน่ะคือฝึกได้เก่งแต่คุณครูก็เป็นคนแพงหมาเนาะกะทิน้อยเฮ็ดหยังบ่ได้เลยนอกจากทำตัวน่ารักแต่ว่าเพิ่นก็อายุหลายนะคะเจ้ากะทิก็ได้ก็เป็นที่ฮักที่แพงพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนก็ถามถึงตอนนี้ก็สุขภาพดีนะคะอายุหลายเนาะสิบเจ็ดปีแล้ว <laughs> นะคะก็เลยต้องประคับประคองเพิ่นนอนเฝ้ากันทุกมื้อทุกมื้อมื้อนี้คุณครูแม่เหมียวอาจจะบ่ได้ไลฟ์สดตอนกลางวันเลยล่ะบ่ได้ไลฟ์สดตอนกลางวันเลยเนื่องจากว่าเดี๋ยวจักหน่อยนะคะก็สิเข้าไปอบรมนะคะอบรมผ่านออนไลน์นะคะเบิดมื้อเลยนะคะเก้าโมงเช้าถึงอ่าสิบหกนาฬิกาพุ่นใดโอ้ย <laughs> ไปเป็นนักเรียนตั้งใจเรียนก่อนพัฒนาเจ้าของอันนี้จ้างเรียนพุ่นใดจ้างเขาไปเรียนพุ่นใดบ่ได้ถูกเด้ค่ะ <laughs> ด้วยความอยากรู้เนาะบางทีเราบ่อยากอ่านหนังสือเราก็ต้องอาศัยเพิ่นมาเว้าสู่ฟังสงสัยก็สิได้ถามนะคะก็อยากเป็นการเสริมความรู้เพราะฉะนั้นบ่ว่าจะเป็นสายงานหรืออาชีพใดเราก็ต้องพัฒนาเจ้าของตลอดเพื่อองค์เพื่อหยังก่อเพื่อเพื่ออ่าเป็นความรู้เป็นความสามารถให้เจ้าของนะคะก็เพราะฉะนั้นเราก็บ่แปลกใจว่าบ่ว่าจะเป็นศิลปินทุกคนบ่ว่าเป็นฮักแพงน้องฟ้าใสน้องโซเฟียน้องเอกนะคะพี่อ่าป๋อมแปมอ่านะคะหรือว่าทางพี่ก้อยทุกคนก็ต้องเรียนรู้นะคะบักลามานะเฮานี่ป๊าดนะคะสร้างคนตอแหลมาสร้างคนตอแหลก็เป็นการตอแหลที่ม่วนที่สุดพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นก็ปุ้ยนะคะ <laughs> สุดยอดสุดยอดนะคะเบิ่งยามใดก็พอได้ยิ้มพอได้ภูมิใจในการที่เฮาไปเบิ่งศิลปินที่เฮาชื่นชอบเนาะค่ะน้องต่างๆนะคะที่กำลังเข้ามาในวงการนะคะก็ต้องพัฒนาเจ้าของเฮ็ดจั่งใดจั่งสิเป็นที่ฮักที่แพงของพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี กับเบิ่งรุ่นพี่นะคะเดินตามรอยรุ่นพี่เพิ่นไปแต่ละคนแต่ละคนในคาแรคเตอร์ที่เป็นตัวของเฮาเองนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูแม่แมวก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทุกคนได้ดังได้ปังได้มานตามความฝันของเจ้าของคนเฮาก็ต้องมีฝันอ้าวเดี๋ยวคุณครูแม่แมวเข้าไปอบรมไปประชุมก่อนทักทายกันใหม่มีโอกาสจังหวะใดก็จังมาคุยกันคิดฮอดคิดถึงก็จังเจอกันเด้อยามไลฟ์สดกลับมาให้กำลังใจคุณครูคือกันค่ะสวัสดีค่ะ